สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมโอมมุกกี้สองศูนย์สองศูนย์ เอ็น อาร์ นะครับ เออ เสียงคุณคุณเนาะ เสียงคุณคุณเนาะต้องภาค นะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่นแบบอืมควรที่จะไปสมัคร ไอ ดีใหม่ ผมจะมาเล่นแมป Funky Friday นะครับ จากแนวแบบสมัยแต่ก่อนตอนที่ผมอัดคลิปอะ ผู้ติดตามผมมีแค่ หกคนเอง เพิ่มกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดเข้าเกม กดเข้าเกม เจ๊ก เนี่ย ถ้าใครอยากดูคลิปผมแบบเพิ่มเติมแบบให้เยอะมากกว่านี้ ก็เชิญ ดูช่องโอเวอร์ โอมวุกี้สองศูนย์สองสองแอนพ่ออมนะครับ อืม ไปดูกันเลย ถ้าใครอยากดูคลิปเพิ่มเติมอีก เพราะว่า ผมจะอธิบายให้นะครับ ถ้าคลิปคลิปไหนถึงสิบไลค์ผมจะ ลงคลิปทันที แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการอัปโหลดคลิปนะครับ ฟังก่อนนะ แค่ไม่แย่ กดเข้าเกม เดี๋ยว เดี๋ยวขอ นี่ไง นี่เห็นไหมลูกศรคุ้นมาก และโน้ตล่ะ อ่าความเร็วยังหนึ่งอยู่ ฉันจะเพิ่มความเร็วถ้าความเร็วในโทรศัพท์ผมจะ เพิ่มให้มันแตกต่างกว่า ในอันที่ผมอัดในปัจจุบัน นี่เป็นแค่วิดีโอสำรองโอเค อ่ะ แล้วผมมีอะไรไหม เอ้า แต้มแต้มน้อยจัง แต้มน้อยจุง ไม่มีใครมาเลย มึง กูไหม ไปดิ วันนี้ผมจะเอาสามเพลงนะครับ โอเคเล่นคนเดียวไม่มีใครมาสักที Follow the Rainbow นี่วอร์มด้วยเพลงนี้ มันช่างดีเหลือเกิน
Three, two, one,
อันนี้เป็นอีไก่ โอ้ไม่ได้
Well, that was so three hours.
ยามิโต ใกล้ๆก่อน
Three hours. Thanks for watching. So, like, don't try this at home because that's gross. Well, bye.
อะไร อืม ลื่นมาก อืม โอ้ยได้จุด บูแว อีก เฮ้ย พี่สกอร์นะ ตาก่อนไม่เคยมาแบบนี้มาก่อนเลยนะ พี่สกอร์ดิ เล่นเพลง Apple Core ครั้งแรก ไม่เคยได้มีสกอร์แบบนี้ ตอนแรกแม่งถึงแค่สองแสนกว่าแม่งอันนี้แม่งมาสามแสน ใครมันเทปวะไอ้น้อง แหวก เบะ อย่าลืม จำช่องไม่ได้แน่ๆ เฮ้ย ทำไมหน้าไปนู่นน่ะ นั่นมันคือเอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน ได้คะแนนสมใจแน่ๆ ไอ้เยตู ต้องใช้อันนี้ก่อน ใช้โค้ดก่อน หนึ่งร้อยเอ็ม เย้ เย้เย้ เย้ sir เย้ sir มีท่าใหม่แล้วเว้ย เอาใครดี อ่ะ ไอโก งั้นก็ซื้อท่าเดวิดท่าเดฟแล้วกัน <laughs> อันนี้ปะ หายไปครึ่งหลอด หายไปครึ่งหลอดเลยทีเดียว มันต้องมี Easter egg ในนี้ เชื่อ เพราะเป็นผมเป็นคนหา Easter egg แบบถาวรเลย สำรวจให้หมด เอ๊ะทำไมออกไปนอกอากาศอ่ะ เอ๊ะ ตรงนั้นก็ไม่มีอ่ะ <laughs> เอามาแล้ว เพื่อนเพื่อนออกมาได้แล้ว ไปประตูมิติ และไม่มีใครอยากเล็บกับฉันเลย นี่ เออเดี๋ยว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 มันไม่เข้าใจ เดี๋ยว จะมาแล้ว โอเคมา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 ติดกับแล้ว แล้วก็ดูชื่อว่ามันสกอร์เท่าไหร่เออ ได้รู้กับยากมัน โอ้ ชิไม่ อ่านไม่ออกเว้ย พอไม่ได้เพลงที่ต้องการใช่ไหม อ๋อ รู้แล้วมันตั้งใจจะเอาเพลงแบบ อืม คิว ที ใครมันจะมาร้องก็ มันไม่มีเลยเหรอ คุณผู้หญิง ไอ้เหี้ยตู โอเคตายซะ แล้วก็ดูสกอร์ เออตายแน่ๆ ตายแน่ๆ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 ชื่ออะไรตายแน่ๆ ตายแน่ๆแน่นอนครับ แน่ แน่ๆตายแน่ๆเชื่อดิตายแน่ๆ เดบิต เดฟแล้วกัน ทำไมอ่ะ มันเกิดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ อันนี้ต้องร้อยล้าน คุณจะรู้ไหมว่าผมจะชนะคนที่เป็นร้อยล้านได้ คุณเชื่อ ไอ้เหี้ย หลาน